พอแล้วเด็ดพอแล้วต่อตานทิ่มเยอะ
คลอง
นิ้วโป้ง โดนอย่างนี้ประจำที่แรกเล็บผมยาวนะ
เลือดเลย คลิปนี้ก็คือไปดูสันงมกุ้ง
ดูวันนี้นะครับขอลาไปก่อน
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
มาแล้วค่ะ ตัวแรกวันนี้เป็นไงมิสเตอร์สัน
สวย
วันนี้สวย นี่เข้าไปในใต้แท่นนี้ทุกคน
ไปโน่นแล้ว
เข้าไปใต้นี้นะ มาจากตรงนู้นทุกคน นี่พ่อก็เปิดไฟช่วยทุกคนมันมืด มาแล้วค่ะทุกคน อันนี้ประมาณกี่ขีดอะสัน
ขีดกว่า
โอเค อย่างนี้มีลุ้นนะทุกคน เหมือนไล่ตามกุ้งอะ มาแล้วโอ้โหสันนี่ตัวใหญ่อะ2.5 ขีดเลย สวย โอเคค่ะ เมื่อวานสวะเยอะมาก วันนี้ไม่มี เมื่อวานตรงนี้สวะเยอะมากทุกคน แน่นเลยนะ สันไล่งมมา อ้าว มาแล้วค่ะ โอ้ นี่ก็ใหญ่นี่หว่าสัน ตอนนี้ก็ได้มาประมาณ 2-3 โลแล้วนะสันนะ ตอนนี้ก็เลาะจากนู่นมานะทุกคน สวะก็มีปะปอยไปแต่ก็เยอะนะ เราต้องรอข้างนอกค่ะ ออกมานี่แล้ว ได้แล้วเหรอ พี่บน 2 ตัวป่ะน่ะ ว้าว โห ทุกคนได้มา2 ตัวคู่เลยอะไอ้นี่หนีบอยู่เหรอ อ๋อ มาสวะ โอเคค่ะ อ้าว ได้แล้วค่ะทุกคน อันนี้เข้าไปในสวะแล้วค่ะทุกคน มานี่ละมานี่ละ สวะก็จะแน่นๆหน่อยทุกคนอันตรายเหมือนกัน มานี่แล้วค่ะ ว้าว เดี๋ยวแป๊บนึงเอาสวิงก่อน ว้าวตัวใหญ่อะเนี่ย
ได้
เข้าไปลึกเชียว
อืม
นี่นะทุกคน เดี๋ยวจะหาว่างมไปใส่ไปใส่มาแล้ว เดี๋ยวจะให้นี่ อย่างว่ามันดูไม่ได้น้ำมันในนี่
อืม
เดี๋ยวค่อยดูตอนเปลี่ยนน้ำ ได้แล้ว โอเค ตรงนี้ก็จะวังเวงนะทุกคน เอ้า ไหมไม่เคยพลาดวะ
ใช่หมายบ้านด้านล่าง
ไหมนี้ไม่เคยพลาดเพราะว่า เป็นบ้านร้างนะคะทุกคน
แล้วตอนนี้น้ำไหลปี๊ดเลย
ตอนนี้น้ำและน้ำแรงมาก
แรง
พายเรือกันต้องจ้ำกันช่วยกันพาย
ไม่เป็นไร
ทุกคนน้ำแรงมากค่ะทุกคน
ไม่กอง
โอเค โอ้โหทุกคนตอนนี้นะ งมไม่กี่หมายนะทุกคนแต่ก็หลายชั่วโมงอยู่เหมือนกันนะ ตอนนี้ไม่รู้ว่ากี่ชั่วโมงแล้วดูดิ
เอ๋ได้แล้ว
มีแต่ไซส์แบบ4 ชั่วโมงนะทุกคน4 โลเหรอหรือว่า ก็น่าจะได้เพราะมีตัวใหญ่ๆอะทุกคน ดูดิ อย่างเงี้ย เดี๋ยวมันหนีบ เดี๋ยวนี่ยังไม่ขึ้นนะทุกคนเดี๋ยวต้องงมไปเรื่อยต่อ ว้าวได้แล้วค่ะ อันนี้ก็ถึง อะไรนะ
พอแล้วเด็ดพอแล้วต่อตาลทิ่มเล็บ
คลอง ฮะ
ต่อตาลทิ่มเล็บ
ตอนที่เล็บ
นี่นิ้วโป้ง
ก็คือเลิกแล้วเดี๋ยวเข้าบ้านแล้ว
เจ็บเดี๋ยวไปบ่งออกก่อน
โอเคโอเค นี่ไงทุกคน จะเข้าบ้านอยู่แล้วไปโดน เสี้ยนตำเข้าไปในเล็บตอตาลอ่ะ
ต้องบ่งออกให้หมดครับไม่งั้นตรวจ
เดี๋ยวบางคนก็จะเป็นห่วงบอกว่าสันไปหาหมอเหรอเดี๋ยวมันจะ ติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ย
ต้องขอบอกก่อนว่า โดนอย่างนี้ประจำ
แต่ก็เจ็บนะ
เจ็บ ต้องตัดออกให้หมด
โหทุกคนดูดิ
ที่แรกเล็บผมยาวนะ
เลือดเลย
เซ็นเซอร์ไว้ด้วยแล้วกัน
ไปพักผ่อนกลับบ้านดีกว่าเราตกผลที่บ้านเนาะ
ต้องไปใช้เลย เป็นไงครับท่านผู้ชมพูดแทนภรรยาผมนะ <laughs> เป็นไงฮะบอกคนดูหน่อยช่องกบเนี่ย
วันนี้กี่โลอะสัน
ประมาณ3 โลเกือบ 4 โล
โอ้ย อันนี้ตัวใหญ่นี่
ใช่
นี่ ใหญ่มาก
โอเค นี่ลูกน้อง ช่องกบอ่ะ <laughs> ช่องกบอ่ะไม่พูดปิดคลิปละ
ก็ไม่มีอะไรมากคลิปนี้ก็คือไปดูสันงมกุ้ง
ดูชมให้
ไปดูถามว่าเบื่อไหมก็ไม่เบื่อไปด้วยกันตลอดก็นี่ก็คือผลงานของสัน
บอกท่านผู้ชม กดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่องภรรยาผมด้วยนะ
สันพูดเลย
วันนี้นะครับขอลาไปก่อน
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม